บนเส้นอุบลตระการ หนึ่งในถนนเส้นหลักของคนอุบล และวันนี้ฟ้าก็อยู่ที่โครงการที่ตั้งบนถนนเส้นหลัก ง่ายต่อการเดินทาง ใกล้สนามบินอุบลเพียง เก้า นาที ที่สารินวิสต้านาเมือง ที่นี่มีการดูแลอย่างดี จากฝ่ายรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วิสต้าคลับ งดงามทรงคุณค่าในตัวเอง Facility ก็มีให้ครบครัน มาที่นี่ที่เดียว พร้อมให้ทุกอย่างที่ตอบโจทย์ความเป็นคุณ ฟ้าจะพาเข้าไปชมความหรูหราของบ้านเดี่ยว สไตล์ Luxury Contemporary งานสถาปัตยกรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเหลี่ยมของกะรัตเพชรอันเลอค่าที่บ้านแคสเทิลดั่งปราสาทในฝัน ที่ควรค่าแก่การครอบครอง ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน หนึ่ง ห้องนอนล่าง สี่ ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางเมตร ภายในตกแต่งด้วย built-in หรูหรา ออกแบบโดยสถาปนิกมืออาชีพ แบ่งฟังก์ชันของบ้านเพื่อทุกไลฟ์สไตล์ของทุกคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นมุมพิเศษที่ทำเป็นมุมพักผ่อนง่ายๆ หรือมี island counter ช่วยเพิ่มบรรยากาศของบ้านให้พิเศษมากยิ่งขึ้น โถงบันไดกว้าง โปร่งโล่ง สัมผัสเนียน เดินสบายจากวัสดุไม้จริง Master Bedroom มี Walk-in Closet Built-in แบ่งสัดส่วนอย่างลงตัว ให้คุณได้สัมผัสชีวิตอีกระดับ ที่เป็นเหมือนรางวัลของชีวิตที่สารินวิสต้านาเมือง ราคาเริ่ม หกจุดเก้า ล้าน